หนังวิ่งเดี๋ยว ไอ้ไรหนังวิ่ง ไอ้ไรหนังวิ่งตอดนี่ แล้วตอดกันตอดปักหนังวิ่ง แล้วไม่ไปปากด้วยลุกขึ้นได้ตอดโลตายโอ้
นุยนะมาตายแล้ว ไม่ พอแล้วเป็นพอตีตายหนุ่ยนะได้ปลาพลัด เจ้าจนกัดมาอยู่วัดในกรณี อันวิชานำพาตนหนุ่ยนะคนจะเป็นคนดีทำหน้าที่ดูแลแม่ ดูที่แกจะละกาย
ตาเด้ลูก ท่านคุณงามความดีนี่สามารถจะนำพาตัวเรา แจ้งคุณงามความดีสร้างเองได้เองลูก เพราะฉะนั้นโอกาสนี้เธอมาเรียนอยู่ในวัดกับพ่อเป็นเวลากับ8 เดือนกว่า ทีนี้กันเด็กเจ้ามาเรียนในวัด ให้คนที่ปากบนคนที่กินนินตามันก็ยัง ให้โบที่แต่หน้าเจ้ามันก็ยัง อันนั้น มันก็ต้องเที่ยวนึกเลยว่าพอล่วงนู่นเที่ยวป้าเด็กมาเที่ยวสอนมันก็ยัง แต่การที่เธอเข้ามาอยู่กับพ่อด้วยความบริสุทธิ์ใจนะลูกนะข้ามาศึกษาธรรมะเท่านั้นค่ะ
กูดีลูกกราบนมัสการก่อนจ้ะหลวงพ่อ
เจริญพรนะถือว่าเธอเองเข้ามาเรียนวิชาก็ให้ตั้งใจ ตั้งใจและตั้งมั่นอยู่ในคุณงามความดี สักวันชีวิตจะต้องประสบความสำเร็จนะลูกนะค่ะ นายต้องนายแก้วนายโต้เข้ามาอยู่วัด ทราบคนมาอยู่กันเจ้ปีแล้ว ไม่รู้ได้ตายายได้ตะกี้มาไหม โตมาอยู่วัดเจ้ปีได้เลยมั้งลูกได้กับแม่จีสองคน อันละพ้นลับ ถึงซาเลยเนี่ยแกบวชอยู่10 กว่าปีแล้วไม่ได้ก็คนดี กูไม่อึ้งจ้าได้ลูก นายโตมาอยู่วัดไม่รู้จักกาลาเทศะไม่รู้เพื่อให้ได้กาลาเทศะกาลาเป็นดอกก็ไว้แกงจอมมินมินจองจอง ไอ้เทศะปลากัดตัวแปร เทศะ พูดจ้าไม่รวยไร ไม่เก้าเหลือง จริง เห็นว่าวันก่อนไปนั่งในอันจบ ไปนั่งในอันจบก็ยกข้าวมาให้ไม่ทันได้กินที่ไอ้โต้ยกขึ้นแหลนพอน จริงไหมลูกนายแก้ว จริงไอ้ใจกัน ใจตันได้กินข้าวที่ผู้ดูยกข้าวมาให้ ก็ยกขึ้นแหลนพอน นายโต้นี่พอตามจริงๆนี่เจอได้อะลูกเจอจริงๆผมเจอจำดง เจอจำดงอยู่มันจำดาหนาวอยู่ แต่ใจแกยกขึ้นแหลนนะ ไม่แหลนพูดได้กูเครียดเครียดเพื่อกูจอกผมปลายชวดตรงนั้น พี่น้องท่านผู้ที่รักครับช่วงนี้ในการไว้อาลัยนะครับ เราจะได้จัดการสวดอภิธรรม ทีนี้เจ้าภาพสวดคืนนี้ก็มากันหลายทีนะครับนาโคก็ได้แจ้งความจำนงมาหลายท่านแล้ว ทีนี้กูหลักกี่อย่างก็เลยหัวเจ้าเลยกูนั่งอยู่ใจเพื่อนจับหัว เพื่อนนี่แจ้งความอยู่แล้วแจ้งความจำนงบอกกูเจอจำนง เห็นนายต้องเล่นกันไอ้นั้นผมผิดอาจารย์ผมก็โทษ อันนี้ผมผิดจริงอาจารย์ผมไม่ใช่ตั้งใจเล่นแต่ว่าคือผมนี่ ตอนอาจารย์รู้ได้ไหมว่าผมเจอจริงเจอนายประสงค์ ตอนนี้เจอประสงค์กับเล่นจอยเพราะว่าไอ้โต้เล่นแล้วตึงเดียใจกูจอกว่าตอนนี้ผู้เตะจะสวดในวันพรุ่งนี้ก็ได้แจ้งความประสงค์ไว้เลยนะครับนะผมก็พอดีหลักกี่อย่างไอ้โต้ตึงเล่นปลอมมันพอดี เดี๋ยวไม่ได้เลยแต่ได้จัดกันได้ที่ เฮ้ยกูเราเวลาจัดเวลา จำการ อันไหนแก้วก็มอไปเรื่อง แจ้งว่าไปกินเลี้ยงบุกเว้ก็เห็นไหมไปทำเรื่องหน้าอายมันไปทำไรนายตองมันไปจักว่าก็ แต่ไปจักว่าใจในอันเลี้ยงบุกเว้เห็นเขาประกาศว่าผู้ที่มาหาแล้วช่วยตัวเองนะครับ กูทำเพื่อกูก็รีบ ช่วยแล้วกู เลยจับตายเป็นลมจะได้กินข้าวรับจน ผมก็รุนตัวกันไม่เกี่ยวกับแจกอะไรบ้างดีกูเลย ซึ่งเลยมาเยอะแต่ผม เป็นเรือนเป็น ไม่เคยสนใจสักเรื่องหนึ่งคำมาเรียนคำปลามาไม่มาเจียจ้างแต่